สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อทรงลักษณ์ จงทองนะคะ ก็คืออาชีพเป็นตัวแทน ประกันชีวิต แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของฟิตเนสค่ะ ก็ ก่อนหน้านี้ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพประมาณหนึ่งปี หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีไปส่องกล้อง แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารและลำไส้ เอ่อ เนื่องจาก มีกรดในกระเพาะมากเกินไป สุดท้ายเลยเนี่ยก็ ผ่านไป ประมาณ เจ็ด แปด เจ็ดถึงแปด เดือน สิ้นปีประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาการของกรดไหลย้อนก็เริ่มแสดงผลที่ชัดเจนมากขึ้น ก็คือมีภาวะ ทานข้าวไม่ ไม่ได้ อา อาหารไม่ย่อย แล้วก็จะแสบร้อนท้อง แล้วก็มีภาวะแขนไม่มีแรง แขนขาเนี่ยอ่อนแรง กล้ามเนื้ออ่อนแรง มีไมเกรนร่วมตลอดเวลา แล้วนอนไม่หลับ แล้วก็ ภาวะเนี้ย ส่งผลให้หลอดอาหารเนี่ยอักเสบ ก็จะมีไข้รุมๆตลอดเวลา หลังจากที่ ทราบว่าตัวเองผิดปกติเนี่ย ก็พบแพทย์ ทุกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะไปพบแพทย์ตลอด ตอนแรกก็หลงประเด็นว่าเป็นเรื่องของคออักเสบ ในที่สุดเนี่ย จนผ่านไปสามสัปดาห์ถึงจะมาทราบว่าตัวเองหลอดอาหารอักเสบ หมอก็เลยวิเคราะห์ว่าเป็นกรดไหลย้อนที่ทำให้หลอดอาหารอักเสบ หลังพอทราบตรงนั้นเนี่ยก็คือ พยายาม ทานยาตามหมอสั่ง แล้วก็ปรับพฤติกรรมการทานอาหาร แต่ว่าก็ยังไม่ดีขึ้น ในขณะเดียวกันช่วงนี้น้ำหนักตัวก็เริ่มลดลง ซึ่งลดลงจนน่ากลัว ก็พยายามแฟกตัวเองอีกว่าเป็นอะไร ก็คือไปตรวจระบบภายในทั้งหมด ไปตรวจระบบเลือดทั้งหมด สุดท้ายเลยก็ไม่ ไม่มีผล ที่จะเป็นภาวะอื่น ก็มุ่งประเด็นมาที่กรดไหลย้อน ก็เริ่มดูแลตัวเองโดยการทานยาตามหมอสั่งเหมือนเดิม แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น สุดท้ายก็ หมอก็แนะนำให้ไปส่องกล้องใหม่เพื่อที่จะทานยาฆ่าเชื้อ แต่บังเอิญเนี่ยตัวไก่เองเนี่ยเป็นคนที่แพ้ยาฆ่าเชื้อ ก็คือว่าจะมีภาวะคลื่นไส้อาเจียนทานอาหารไม่ได้ แล้วก็จะสู่ภาวะที่ทำให้เรา ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันปกติได้อีก ก็หาวิธีการรักษา แต่โชคดีที่บังเอิญว่ามาเจอคุณนุชธาดานิลพัฒน์ ซึ่งบังเอิญท่านเป็นเพื่อนกับ พี่สะใภ้ ท่านก็เลยบอกว่าให้ลองมาศึกษาดูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของท่านด็อกเตอร์ เราก็เอ๊ะเราไม่มีทางเลือกอะไรแล้ว เพราะว่าเราทานยาเคมีเราก็แพ้ แต่ถ้าเราทานสมุนไพรเนี่ยเราอาจจะดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจมาฟังข้อมูลแล้วก็ฟังงานวิจัยของท่าน ก็เลยมองเรายังมองเห็นข้อดีข้อเสียของขมิ้นชันมากขึ้น เพราะเราถามว่าเคยทานขมิ้นชันไหมทั่วๆไปเคยทาน แต่ว่าขมิ้นชันทั่วๆไปเนี่ยเราสังเกตเหมือนกันว่าเวลาเราท้องอืดเนี่ยเราต้องทานในปริมาณที่เยอะมากมันถึงจะทำให้เราดีขึ้น พอเรามารู้ว่าขมิ้นชันตัวเนี้ยมันถูกสกัดมาแล้วทำให้ดูดซึมได้ดีกว่า แล้วก็ทางเลือกอื่นมันก็ไม่มีแล้ว เราก็เลยตัดสินใจทาน เริ่มแรกเลยเนี่ยที่ที่ทานก็คือเราจะทานตัวกรีนเคอร์มินก่อน ทานตัวกรีนเคอร์มินเนี่ยทานไปได้ประมาณสักสองแผง เพราะว่าในในหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมันจะทานได้ห้าวัน เราทานไปได้สองแผงก็ประมาณยังไม่เต็มห้าวันดี เราก็สามารถที่จะเริ่มทานอาหารได้ แล้วเริ่มทานอาหารแล้วเริ่มรู้สึกว่าเอออาหารมันมีรสชาตินะที่เราทานแม้ว่าอาหารจะถูกจำกัดด้วยด้วยเรื่องของรสชาติที่ต้องทานจืดทานอะไรเงี้ย ซึ่งก่อนหน้านั้นเราเราทานไม่ได้เลย แต่พอทานตัวเนี้ยไปสอง สองแผงเนี่ยเราเริ่มทานอาหารได้ พอทานครบหนึ่งแผงเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทานอาหารได้ปกติมากขึ้น จากที่เราต้องทานของอ่อนเนี่ยเราก็เริ่มทานข้าวสวยที่มันที่มันไม่แข็งมากได้ แล้วมันก็สามารถภาวะท้องอืดเนี่ยก็เริ่มเริ่มที่ไม่ย่อยเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้น จนสุดท้ายเนี่ยทานครบหนึ่งเดือนเนี่ยอาการที่เราปวดท้องแสบท้องก่อนหรือก่อนหรือหลังอาหารเนี่ยมันก็หายไป พอทานต่อเนื่องมาอีกสักระยะอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยอาการแขนขาอ่อนแรงของเราเนี่ยดีขึ้น จะสังเกตว่ากล้ามเนื้อที่ขาเนี่ยตอนที่เรามีอาการเดินไม่ได้เนี่ยเราใช้มือจับเนี่ยมันจะหย่อนเหมือนไม่มีกล้ามเนื้อเลย แต่สุดท้ายเนี่ยมาอาทิตย์อาทิตย์หลังเนี่ยพอเข้าสู่พอทานครบหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยเรามาตบขาเราเนี่ยเรารู้เลยว่ากล้ามเนื้อมันกลับมาทำให้เราแข็งแรงแล้วก็เดินได้ปกติเหมือนเดิมจากการที่เราทานกินเคอร์มิน เคอร์มาแม็กเนี่ยในช่วงทานแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีอาการเฉียบพลันในช่วงที่เราทานอาหารไม่ทันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเอ่อบางทีเราเดินทางอย่างเงี้ยเรายังทานอาหารไม่ทันอาการแสบท้องร้อนท้องมันจะมากรดจะขึ้นมาที่คอเราก็เลยจะมาทานตัวเนี้ยช่วยประทังไปซึ่งทานไปประมาณสักยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีอ่ะมันก็จะช่วยอาการตรงนั้นอ่ะดีขึ้นทำให้เราทนต่อการที่เราจะรับอาหารในมื้อต่อไปเนี่ยได้ส่วนอีกตัวหนึ่งเลยเนี่ย ผลข้างเคียงที่ไก่ศึกษามาจากในอินเทอร์เน็ตในอะไรพวกนี้เขาบอกว่าการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมันจะมีภาวะทำให้เมนเราเนี่ยมาน้อยหรือมาไม่ปกติเลย ตรงนี้มันก็เกิดขึ้นกับไก่ด้วยก็คือ เมนเนี่ยหายไปสี่เดือนเต็มๆซึ่งเราก็ทำให้เราวิตกกังวลว่าระบบภายในเราเป็นอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับระบบของผู้หญิง ซึ่งความกังวลตรงนี้มันก็หายไปเพราะว่า ท่านดรก็แนะนำให้ไก่ทานโอลิซ่าพร้อมทั้งแม่ทีมคือคุณนุธาดานะคะก็ให้ไก่เนี่ยทานโอลิซ่าคือหนึ่งไก่จะได้นอนหลับด้วย ทีเนี้ยเดิมเลยเนี่ยเข้าใจว่าโอลิซ่าเนี่ยทำให้เรานอนนอนหลับได้อย่างเดียวแต่ข้อดีของมันคือพอทานไปได้แค่หนึ่งแผงเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราร่างกายเรามีภาวะเหมือนอาการ เหมือนตอนเมนจะมาคือมีอาการคัดที่หน้าอกมีอาการปวดท้องน้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยพอทานครบ สามแผงคือเมนมาเมนมาปกติคือออกมาแล้วก็คือขับเลือดเสียออกมาก็ทำให้ ให้ภาวะของรอบเดือนเนี่ยมาได้ปกติขึ้น ก็เลยจากการจากการทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้จากที่ไก่ไม่สามารถที่ที่จะทำงานได้ปกติได้ในในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคือเจ็บออดๆแอดๆมาตลอดเนี่ยณช่วงนี้ก็คือทำให้ไก่เนี่ยแข็งแรงขึ้นจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็เลย อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้หลายๆท่านเนี่ยที่ได้รับทราบเนี่ย เข้ามาลองศึกษาแล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยเข้ามาลองดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยจะช่วยท่านได้เพราะว่ามั่นใจว่า มันเป็นสมุนไพรที่ถูกทำมาเพื่อให้คนไทยสุขภาพดีจริงๆแล้วก็ อยากเชิญชวนทุกคนลองเข้ามาศึกษาแล้วลองมาทานดูสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพลองมาปรึกษาที่นี่ดูคิดว่าไม่มีใครผิดหวังแน่นอนเพราะว่าไก่ผ่านจุดนี้มาแล้วค่ะ ค่ะฝากด้วยนะคะ